เอ พศินเปิดคำทำนายเรื่องโควิดของหมอดูดัง ไทม์ไลน์ตรงเป๊ะจนน่าขนลุก เพราะตอนนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญเรื่องราวของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดลุกลามทั่วประเทศอยู่ในตอนนี้ทำให้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน และเพราะเหตุนี้เลยทำให้หลายๆคนเกิดความท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจที่จะต่อสู้ เพราะแต่ละอาชีพล้วนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ทั้งนั้น โดยล่าสุดนักแสดงหนุ่มเอ พศินก็ได้เปิดคำทำนายของหมอดูชื่อดัง อาจารย์พรหมยาน โดยคำทำนายได้เผยไทม์ไลน์ของการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม ซึ่งมีการทำนายไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในคำทำนายของหมอดูชื่อดังทำนายเอาไว้ว่า เมษายนที่ทำนายเอาไว้เมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม โควิดจะกลับมาระบาดหนักกว่าเดิม แพร่จากแหล่งอโคจร กิน ดื่ม เที่ยว เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนที่ทำนายเอาไว้เมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม บอกว่าไทยจะเจอวัคซีนที่ได้ผลดีมาก อาจจะเป็นไปได้ว่าไทยผลิตได้เอง กรกฎาคม หกสี่ มีความผันผวนจากต่างประเทศ มีการถกเถียงเรื่องการรักษา เดือนสิงหาคมถึงกันยายน การรักษาได้ผลดีมาก เริ่มนิ่ง มีวัคซีนตัวหนึ่งที่โดดเด่นได้ผลเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดือนตุลาคม ควบคุมสถานการณ์ได้ดีเกือบทั้งหมดเดือนพฤศจิกายน มีความขัดแย้งทางวิชาการในการรักษาทำให้วัคซีนไปไม่ทั่วโลก เดือนธันวาคมทุกอย่างราบรื่น โลกเริ่มนับหนึ่งใหม่ เดือนมกราคมเปิดการเดินทางทั่วโลก ซึ่งหลังจากที่เอ พศินได้นำคำทำนายของหมอดูชื่อดังออกมาโพสต์ทำให้แฟนๆที่ได้อ่านคำทำนายใจชื้นมากขึ้น พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกดีใจ พร้อมกับภาวนาให้คำทำนายของหมอดูดังกล่าวเป็นจริง เพราะทุกอย่างจะได้ดีขึ้นในเร็ววัน บางก็บอกว่าถึงแม้จะเป็นเพียงคำทำนาย แต่อ่านแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเลย อยากให้เวลาเดินไปถึงเดือนมกราคมปีหน้าเร็วๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ